แชร์เทคนิคเมนูทำขายง่ายขายดี อร่อยเสิร์ฟได้เลยสะดวกรวดเร็วมากๆเลยครับผมเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาเมนูเสริมนะครับสำหรับร้านอาหารคาเฟ่หรือจะขายเป็นอาชีพเสริมดูคลิปนี้ได้เลยครับเดี๋ยวเรามาหาไก่คาราเกะหิมะก่อนเลยนะครับไม่ต้องไปซื้อไก่มาหมักให้เสียเวลานะครับไม่ต้องเสียค่าปรุงเพิ่มเลยครับทุกคนเจอแล้วครับทุกคนถุงนี้เลยแค่นำมาทอดก็ใช้ได้แล้วนะครับแล้วก็ยังมีของทานเล่นอื่นๆของ CP ในแมคโครอีกหลายอย่างเลยครับผม
ไม่ว่าจะเป็น CP Chick Finger CP Chicken Ring CP Chick Shack
ที่นำไปต่อยอดอาชีพเสริมทำได้หลากหลายเมนูเลยครับทุกคนแค่นำไก่ลงทอดให้สุกเหลืองกรอบแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมเห็นไหมครับว่าทำง่ายสะดวกรวดเร็วมากๆเลยครับผมจะนำมาคลุกกับซอสเคลือบเกาหลีนะครับทุกคนที่มีขายในแมคโครเช่นกันครับโรยงาแล้วก็โรยผักตามใจชอบเลยครับเห็นไหมครับว่าทำออกมาแล้วน่ากินมากๆเลยครับผมจะทำทานที่บ้านกินเล่นหรือว่าทำขายก็คล่องครับทุกคนบอกเลยครับว่ากรอบอร่อยแบบญี่ปุ่นหอมกลิ่นขิงด้วยนะครับจานนี้ต้นทุนอยู่ที่ 40 บาทนะครับทุกคนเราสามารถขายได้ถึง 69-79 บาทเลยครับหรือขึ้นอยู่กับแต่ละร้านเลยนะครับว่าจะจัดเสิร์ฟจำนวนไก่กี่ชิ้นนะครับผมหรือใครจะนำไปต่อยอดทำเป็นอาชีพเสริมก็ได้นะครับทุกคนนำมาจัดใส่กล่องแบบนี้เลยครับผมหรือจะทำเป็นเมนูเสริมในร้านอาหารนะครับหรือว่าร้านคาเฟ่ก็ได้เช่นกันครับลองนำไปทำตามกันได้เลย